นับว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรนักปั้นมือทองของประเทศไทยกับการตกเป็นกระแสดราม่าเรื่องอาหารที่เจ้าตัวทำขายแต่ทัวร์ลงอย่างไรโดนด่าแค่ไหนเอ ศุภชัยกลับโนสนโนแคร์แทบไม่ออกมาชี้แจงยิ่งดราม่าเจ้าตัวก็ยิ่งขยันเปิดหม้อผุดเมนูต่างๆออกมาขายอยู่เรื่อยๆขณะที่บรรดานักรีวิวอาหารก็เสียงแตกเป็นสองฝ่ายมีฝั่งที่ชื่นชอบรสชาติอาหารกับอีกฝ่ายที่มองว่าราคามันแพงเกินไปแล้วทำไมเอ ศุภชัยถึงไม่ใส่ใจกับสิ่งที่ชาวเน็ตวิจารณ์เรื่องนี้มีความลับหลังหม้อ ชีวิตต้องลิขิตเองเอ ศุภชัยจากเด็กต่างจังหวัดมีความฝันอยากเป็นดาราผลักดันตัวเองมาเรียนในเมืองหลวงที่ม.รังสิตจนได้มีโอกาสรู้จักกับยุ้ยปัทมวรรณพร้อมพาไปเปิดโลกการเป็นเอ็กตร้าได้ค่าจ้าง300 บาท ก่อนมีโอกาสได้เจออ้ำพัชราภาชัยเชื้อผู้ที่พลิกชีวิตให้เขากลายเป็นนักปั้นมือทองมีเด็กในสังกัดระดับซุปตามากมายจากเงินเดือน 8,000 สู่หลักล้านในพริบตาเดียวบ้านเอ ศุภชัยครื้นเครงยิ่งกว่าบ้าน AF มีเด็กในสังกัดอยู่ร่วมกันเกือบ100ชีวิต แม้จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการปั้นดาราแต่สิ่งหนึ่งที่กลายเป็นภาพลักษณ์ติดตัวของเอ ศุภชัยคือการเป็นคนที่สู้ชีวิตขยันทำมาหากินเห็นภาพลักษณ์สนุกสนานแบบนี้แต่เอซุ่มเรียนทำอาหารที่เลอกระดองเบลอก่อนปั้นแบรนด์อาหารตำและกลายเป็นที่จดจำของผู้คนแม้หลายธุรกิจทำแล้วเจ๊งก็ไม่เคยสนใจพร้อมเปิดธุรกิจใหม่ได้เลยทันที ในช่วงที่วงการบันเทิงไทยต้องเผชิญกับวิกฤตละครผู้จัดเคว้งคว้างนักแสดงตกงานเอ ศุภชัยไม่อยู่เฉยเริ่มจุดประกายเปิดหม้อทำอาหารหลังจากอวดรสมือให้คนรู้จักได้ลิ้มลองถึงขั้นมีการ request อยากให้เอทำขาย เอเริ่มจุดประกายจากพะโล้เมนูเด็ดที่ทุกคนต้องตักเข้าปากก่อนเป็นอย่างแรกไม่นานก็ได้รังสรรค์เมนูไข่พะโล้จนกลายเป็นเมนูถูกปากแม้ราคาสูงถึง 499 บาทแต่ก็ทำกำไรให้เอ ศุภชัยได้อย่างงามวงในเผยว่าหนึ่งครั้งในการเปิดเตาเจ้าตัวรับเงินเข้ากระเป๋า 200,000 บาทเลยทีเดียว แม้จะมีดราม่าถึงราคาแต่เอ ศุภชัยก็หาได้สนใจที่จะออกมาแก้ข่าวแต่เดินหน้าขายของสร้างดราม่าแบบต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นพะโล้ขาหมูราคา 699 บาท เค้กกล้วยหอม 599 บาท เค้กส้ม 999 บาท ข้าวเหนียวทุเรียน 499 บาท มังคุดคัดราคา 699 บาท รวมถึงล่าสุดกับเมนูซีฟู้ดนางฟ้าอ่าวไทยกุ้งขาวแวนนาไม 1 กิโลกรัมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดในราคา 399 บาท น้อยคนคงจะรู้ว่าวัตถุดิบที่เจ้าตัวนำมาขายนั้นส่วนใหญ่มาจากสวนที่มีเนื้อที่กว่า 200 ไร่ของเขาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีการขนส่งระบบห้องเย็นอย่างดีคำถามคือเอ ศุภชัยซึ่งมีทรัพย์สินพอกินส่วนตัวได้แบบสบายอยู่แล้วจะต้องมาค้าขายให้เจ็บตัวให้ถูกคนกร่นด่าทำไม ความลับหลังหม้อคือในวันนี้ที่คนในวงการบันเทิงแทบไม่มีรายได้แต่เอ ศุภชัยยังต้องเลี้ยงอีกเกือบ100ชีวิตที่อยู่ในบ้านดังนั้นเจ้าตัวจึงต้องหาวิธีเลี้ยงคนด้วยการขายของออนไลน์ในเมื่อไม่มีเงินเข้าก็ต้องเอาเงินก้อนมาลงทุนค้าขายดันให้ทุกคนได้มีงานทำในส่วนของราคาอาหารที่ค่อนข้างสูงของเอ ศุภชัยจึงไม่มีอะไรซับซ้อนเพราะมันคือธุรกิจที่ทำเอาไว้เพื่อขายคนที่มีกำลังซื้อและมองว่าคุณภาพกับปริมาณของสินค้าที่ได้ไปนั้นมันคุ้มค่ากัน ซึ่งแน่นอนว่าการเปรียบเทียบตรงนี้ย่อมแตกต่างในมุมของแต่ละคนไม่ได้ต่างอะไรไปจากราคาค่าตัวดาราในสังกัดกับการรับงานแต่ละงาน ซึ่งทางผู้จ้างเองจะเป็นคนตัดสินใจว่าคุ้มหรือไม่หากจะต้องจ่ายเงินไป เอ ศุภชัยโลดแล่นอยู่ในธุรกิจอาหารมานานล้มลุกคลุกคลานก็หลายครั้ง ท่ามกลางดราม่าอาหารของเขาการได้เฝ้าดูคนรวยทำมาหากินก็ยังน่าดูชมกว่าคนบันเทิงอีกมากที่เอาแต่อวดไลฟ์สไตล์หรู อย่างน้อยๆ ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจและแรงกระตุ้นให้คนได้ฮึดสู้กับชะตาชีวิตอยากได้อยากมีต้องลงมือทำอยู่เฉยๆแล้วรวยไม่มีอยู่จริง